ค่ะคุณมาเช้าจังเลยนะคะคุณหยิบรองเท้าคุณเซเลยเหรอคะ อืมเพื่อน หนักไหมคะ หนักก็สู้ค่ะแป๊บหนึ่ง จึงดึงดึงดึงจึงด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 ึง หายดี ว้าย หายดีแล้วลูกยัง ว่าทำไมหนูมาเช้าจังลูก อ๋อไม่ใช่เฟสเฟสยังไม่มา ชื่อน้องเลยนะ
ตอนนี้ชื่อว่าหนูตั้งใจซ้อมเพื่อนก็ตั้งใจซ้อมได้สายเหลือง
อันแรกคืออะไรลำดับแรก
ลำดับแรกสายขาว
สายขาว
ต่อไปก็สายเหลือง
โอ้
สายที่โหดที่สุดสายดำ
โอ้โห ใกล้ยังใกล้ยัง สายเหลืองนี่ก็เก่งแล้วใช่ไหมลูก
ครับสายเหลืองเก่งกลางแล้วถ้าสายดำเก่งมาก
อืม โอ้โห
สายดำนี่นะหนู ถ้าสายรวมนี่แบบนั้นอ่ะถ้าสายรวมอ่ะ
อืม แบบไหน
หนูได้ขึ้นเป็นแชมป์โลกในการต่อสู้
โอ้โห
ได้เป็นแชมป์โลกในการ เรียนเทควันโด
นะ
คือหนูไปแข่งจริงใช่ไหม
เออ
หนูไปแข่งสนามจริงกับเพื่อนหนู
จ้ะ
เหรียญทอง
โอ้หนูเคยลงสนามใหญ่แล้วเหรอลูก ปฏิเท่า
เหรียญทองเลย
สุดยอด โอ้โห
สายเหลืองเหรียญทอง
เออ เก่งมากเลยมาตัน เพื่อนเรียนเทควันโดด้วย
เหรอ
ใช่มาตันรู้จักไหมลูกไม่รู้ เป็นยังไงเทควันโดไม่ใช่อันนั้น มันหัวโยกเลยวะ
ใช่ไหมครับ
<laughs> ครับเอาโชว์โชว์โชว์
ไอ้น้ำโมไอ้น้ำโม
นะโมนะโม
มาลองดิ
อ่าเรียนด้วยกันเหรอ
ไม่ครับ
อ่าลองดูลองดูระวังด้วย
ตั้งท่า
เออ
เตรียมตัวชก
โอ้ยเจ็บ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  <laughs> เจ็บเจ็บเจ็บ
ไอ้เหี้ยคันว่า
หนูชกมวยเป็นด้วยเหรอลูก ทำไมดีจังมิน่าผู้ชายยอมแพ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อน
ลองให้ตัวนี้ดูครับระดับตัวตึงลองดู
โอ้นี่เทควันโดอีกเหรอเนี่ย ป้าด ตัวตึงเลย
หนูตัวตึงของเขาครับ ไม่ตัวน่ะ
อือหือจับตรงไหนดีจับตรงนี้หรือตรงนี้อ๋อตรงนี้ <laughs> โอ้โหเก่ง
ไม่เวลานี่มันเตะใช่ไหมไอ้ว่าสามจะ
<laughs> อ่า โอ้โห
จับขาแล้ว
จับได้ไหม
ถ้าจะล้มอ่ะมึงจะล้มอ่ะมึงลองดูก่อนถ้าเวลาคุณสาเตะมาแบบนี้ใช่ไหมเตะมาใช่ไหม
ไอเออโอ้โห เสื้อเปื้อนเสื้อเปื้อนลุกขึ้นลุกขึ้น <laughs> เอาโชว์โชว์โชว์
มา
อู้
เริ่ม
อู้ ใจเย็นใจเย็น เออเออเออ โอ้ มาเดี๋ยวเสียเงยเยอะ
ต่อสู้กันขนาด
พอแล้ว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  <laughs> เสียว
นี้ไม่ทั้งไหม ทั้งขาแม่ด้วยนะครับ
ครับครับโอ้ยแม่แม่ดีใจแม่ <laughs> โอ้ยเจ็บเจ็บ <laughs> เบาๆนะลูก
จับ
เออเออเออมันต้องอะลุ่มอล่วยกันนะ ชมรมเทควันโด หนุ่มๆชมรมเทควันโด นี่สายอะไร สายเหลือง นี่สายอะไรลูก
สายแดงครับ
สายแดงแปลว่าอะไรลูก
สายแดงแปลว่าถ้าขึ้นสายแดง สายดำแปลว่าเก่งสุดจะมั่วดิ สายดำเลย
<laughs>
เธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอ